สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่อง บอสอัจฉริยะ ตอนที่ 501 สาวสวยที่บุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ และตอนนี้เมื่อเยือกเย็นลงแล้ว เขาก็ตระหนักว่าไม่ควรตีลูกสาวเลย ฉินหงจื้อลดมือลงอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่า กลับไปที่ห้องของแก และไตร่ตรองคำพูดให้ดี เมื่อได้ยินดังนั้น ฉินยูฝานก็หันหลังจากไปในทันที หลังจากที่ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินออกจากห้องไป ฉินหงจื้อก็เป็นคนเดียวที่อยู่ในห้องทำงาน ฉินหงจื้อทรุดตัวลงบนเก้าอี้ด้วยท่าทีสิ้นหวัง ย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้น เขาต้องเลิกกับผู้หญิงที่เขารัก เพราะการจัดการของตระกูล เขาต้องกลับไปยังตระกูล และแต่งงานกับผู้หญิงที่มีฐานะทางสังคมที่ดี ในช่วงหลายปีของการแต่งงาน เขามีความสัมพันธ์ที่กลมกลืนกับภรรยา อีกทั้งลูกสาวของเขาก็ยังเป็นแก้วตาดวงใจอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในความฝันตอนกลางคืน เขาก็ยังคงคิดถึงหญิงที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง ดังนั้น เมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิต เขาจึงส่งคนไปตามหาหญิงคนนั้น เดิมทีเขาแค่อยากรู้ว่า เธอเป็นยังไงบ้าง เขาไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับลูกชาย เป็นธรรมดาที่ลูกชายของเขาต้องกลับมาสู่ตระกูล เขาเป็นลูกชายคนเดียวของฉินหงจื้อ เขารู้ว่าลูกสาวจะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่คาดคิดว่าหลังจากผ่านไป3 ปี ลูกสาวเขาจะยังคงดื้อรั้นเช่นนี้ เธอปฏิเสธที่จะถือว่าฉินชวนเป็นพี่ชาย นอกจากนี้ เธอยังเรียกเขาว่า ลูกนอกสมรส สิ่งนี้ทำให้ฉินหงจื้อปวดหัวอย่างมาก เมื่อจ่ายหวินเชิงเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เขาไม่ได้รับการต้อนรับจากเด็กหญิงที่น่ารัก แต่กลับมีผู้หญิงสูงและเซ็กซี่มาอยู่ตรงหน้าเขาแทน เธอสวมชุดคอวีที่ยาวถึงต้นขา ความยาวของชุดเผยให้เห็นขาที่ยาวและหุ่นดีของเธอ หญิงสาวสูงประมาณ 175 เซนติเมตร เธอมีตาโตและสันจมูกสูง ลิปสติกสีแดงสดถูกทาบนริมฝีปาก ความระมัดระวังและความเกลียดชังฉายขึ้นในสายตาของจ่ายหวินเชิงทันที แม้ว่าอพาร์ตเมนต์ของเขาจะไม่ใช่ที่อยู่อาศัยหลักของตระกูลจ่าย แต่ก็ยังได้รับการคุ้มครองโดยระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ หากพวกเขาไม่ได้รับอนุญาต แล้วทำไมถึงมีผู้หญิงคนนี้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาด้วย โอ้ นายท่านเชิง นายกลับมาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นกล่าวขึ้น เสียงของเธอละเอียดอ่อนและเป็นผู้ใหญ่ เธอตั้งใจมากเหลือเกินกับคำพูด ด้วยเหตุนี้ คำพูดของเธอจึงทำให้นายท่านเชิงไม่สบายใจมากเหลือเกิน จายหวินเชิงถอยหนึ่งก้าวเพื่อรักษาระยะห่าง เธอเป็นใคร น้ำเสียงของเขาเคร่งขรึมและเย็นชา มีกลิ่นอายแห่งความตายอยู่ในคำพูดของเขา โอ้ ฉันคือคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนกับนายคืนนี้ จายหวินเชิงจ้องไปที่ผู้หญิงตรงหน้าเขาด้วยความสะอิดสะเอียนและรังเกียจเดียดฉัน ผู้หญิงคนนั้นลูบผมของเธออย่างเย้ายวน ไม่ใช่ครั้งแรกที่จายหวินเชิงได้เห็นผู้หญิงแบบนี้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงประเภทนี้บุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของเขา เธอเข้ามาได้ยังไง เสียงของจายหวินเชิงเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง ก็คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เชิญฉันเข้ามา เธอเป็นสาวน้อยที่น่ารักมาก เธอต้องการให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนนาย เธอกลัวว่านายจะเหงาเกินไป ผู้หญิงคนนั้นพูดพร้อมรอยยิ้มที่มีเสน่ห์บนใบหน้า เธอคิดว่าฉันจะเชื่อเธองั้นเหรอ ทำไมนายถึงไม่เชื่อฉัน ฉันจะเข้ามาในอพาร์ตเมนต์นี้ได้ยังไง นายน่าจะรู้ดีกว่าฉันว่า ระบบความรักษาความปลอดภัยแน่นหนาแค่ไหน นอกจากนี้ นายก็ยังมีบอดี้การ์ดภายนอกของอพาร์ตเมนต์ของนายด้วย ถ้าฉันไม่ได้รับเชิญ นายคิดว่าพวกเขาจะให้ฉันเข้ามาไหม นี่ค่อนข้างสับสน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเจียนอี้หลิงจะปล่อยให้เธอเข้ามา แต่ทุกอย่างก็ยังไม่สมเหตุสมผล ทำไมเจียนอี้หลิงถึงปล่อยให้ผู้หญิงแบบนี้เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา ที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือ เจียนอี้หลิงต้องไม่ยอมให้ผู้หญิงแบบนี้เข้ามาในบ้านอย่างแน่นอน ฉันหมายความว่า เด็กหญิงคนนั้นไม่มีเนื้อมีหนังแม้สักปอนด์สองปอนด์ ทั้งเธอก็ยังเซ็กซี่ไม่เท่าฉัน นายไม่ควรเสียเวลากับเธอ แต่ควรอยู่กับฉันแทน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 501 ในตอนนี้ก็มีหญิงสาวปริศนาเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของจ่ายหวินเชิงนะครับ แล้วเธอคือใครนั้น เราไปฟังกันในตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 502 เจียนอี้เหิง อีกครั้ง หญิงคนนั้นเข้าหาใจหวินเชิงราวกับว่าเธอไม่กลัวตาย เมื่อเจียนอี้หลิงได้ยินเสียงความโกลาหลภายนอก เธอจึงออกมาจากห้องทำงาน หลังจากที่จ่ายหวินเชิงหลบผู้หญิงที่ตรงเข้าหาเขา เขาก็รีบเดินไปที่เจียนอี้หลิง เขายืนอยู่ระหว่างเจียนอี้หลิงกับผู้หญิงที่ไม่ทราบที่มา ผู้หญิงคนนั้นแซงทำเป็นโกรธ อี้หลิง ขอบคุณพระเจ้าที่เธออยู่ที่นี่ มิฉะนั้นชายผู้นี้คงจะโจมตีฉัน ช่างสำส่อน เขาไม่น่าเชื่อถือเลยแม้แต่น้อย ถ้าเธอคบกับใคร ก็อย่าเลือกผู้ชายแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นโยนข้อกล่าวหาไปที่จ่ายหวินเชิงทันที เมื่อกี้นี้ เห็นได้ชัดว่าเธอคือคนที่พุ่งเข้าหาจ่ายหวินเชิง อย่างไรก็ตาม เมื่อเจียนอี้หลิงปรากฏตัว เธอกลับบอกในทันทีว่าจ่ายหวินเชิงเป็นคนที่อยากจะทำอะไรเธอ ไปให้พ้น จายหวินเชิงสั่งผู้หญิงคนนั้น มันเป็นคำขาด ฉันเป็นแขกของเจียนอี้หลิง นายได้รับอนุญาตจากเจียนอี้หลิงให้เตะฉันออกไปหรือเปล่า จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หันไปพูดกับเจียนอี้หลิง อี้หลิง เธอให้ฉันเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม เจียนอี้หลิงพยักหน้า เจียนอี้หลิงเป็นคนปล่อยให้เธอเข้ามาในอพาร์ตเมนต์จริงๆ อี้หลิง คนนี้เป็นใครกัน ทำไมเธอถึงปล่อยให้เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ จายหวินเชิงถามเสียงหนัก เจียนอี้เหิง เจียนอี้หลิงตอบ เจียนเหรอ เดี๋ยวก่อน แต่เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวในตระกูลเหรอ ใช่ เขาเป็นผู้ชาย เจียนอี้หลิงตอบด้วยสีหน้าเยือกเย็น ผู้ชาย นางเป็นผู้ชาย จายหวินเชิงมองคนตรงหน้าอีกครั้ง คนตรงหน้าเขาแต่งหน้าสวย ส่วนโค้งส่วนเว้างดงาม และเลี้ยวขาที่สมส่วน ลักษณะของเขาสามารถทำให้ผู้หญิงทั่วไปอิจฉาเป็นที่สุด คนแบบนี้ เขาเป็นผู้ชายงั้นเหรอ หรือเป็นเพราะสิ่งนี้เหรอ เจียนอี้เหิงกล่าวขณะหัวเราะ ต่อหน้าของเจียนอี้หลิงและจายหวินเชิง เขาล้วงมือเข้าไปในชุดคอวีและหยิบแผ่นซิลิโคนหน้าอกออกมา จากนั้นเขาก็โยนแผ่นซิลิโคนนี้ลงไปบนโต๊ะข้างๆ มันเป็นแผ่นหน้าอกหนาๆ และสำหรับเสียงของฉัน ฉันเดาว่าฉันสามารถสร้างเสียงที่แตกต่างได้มากมาย ขณะที่เขาพูดแบบนั้น เสียงของเจียนอี้เหิงก็เปลี่ยนไปแล้ว เสียงที่เป็นหญิงและแหลมสูงก่อนหน้านี้ได้กลายเป็นเสียงของผู้ชาย โอ้ ฉันทำเสียงโลลิได้ด้วยนะ แต่ว่าฉันค่อนข้างสูงไปหน่อยที่จะแต่งตัวเป็นโลลิ แต่อย่างไรก็ตาม ฉันสามารถใช้เสียงนั้นบนอินเทอร์เน็ตได้ จากนั้นเจียนอี้เหิงก็กล่าวเสริมว่า ถ้านายสนใจ ฉันจะทำให้นายพอใจทีหลังได้ รอยยิ้มของเจียนอี้เหิงอ่อนหวานและมีเสน่ห์ รอยยิ้มของเขาอาจทำให้ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งรู้สึกละอายใจที่ตัวเองด้อยกว่าเขาได้ เขาคือเจียนอี้เหิง ลูกชายคนที่สองของบ้านหลังที่สามในตระกูลเจียน เจียนอี้เหิงเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นจิ้งจอกยิ้ม เขายิ้มให้ทุกคนที่เขาพบ ทำให้ทุกคนคิดว่า เขาเป็นชายหนุ่มที่ไร้พิษภัยใดๆ อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริง เขาเป็นบอสในโลกธุรกิจ มีข่าวลือว่าเขาจะหัวเราะขณะที่ทำให้คู่ต่อสู้ร้องไห้ นี่คือข้อมูลที่จายวินเชิงรู้จักเกี่ยวกับเจียนอี้เหิง อย่างไรก็ตาม ชายตรงหน้าเขาในวันนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นอกจากรอยยิ้มของเขาแล้ว ไม่มีอะไรที่เข้ากันเลย นอกจากนี้ นี่ยังเป็นครั้งแรกที่เจียนอี้หลิงได้พบกับเจียนอี้เหิงด้วยตนเองเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เธอรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไร หนึ่งในความฝันของเธอ เธอถูกขับไล่ออกจากตระกูลเจียน ย้อนกลับไปในตอนนั้น ทุกคนได้มารวมตัวกัน ปูเจียนบอกทุกคนถึงเรื่องที่เกิดขึ้น จากนั้น คนอื่นๆก็คุยกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจียนอี้หลิง เมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากตระกูลฉิน ตระกูลเจียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขับไล่เจียนอี้หลิงออกจากตระกูลเจียน เจียนอี้หลิงไม่ได้เชื่อฟังพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้น เธอได้ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และปฏิเสธที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ดังนั้นเธอจึงถูกขับไล่ออกจากตระกูล ย้อนกลับไปในตอนนั้น เจียนอี้เหิงต่อต้านแนวคิดดังกล่าว แม้ว่าตระกูลเจียนจะไม่ดีเท่าตระกูลฉิน แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำแบบนี้ พวกเขาไม่จำเป็นต้องกำจัดใครสักคนในตระกูล เพียงเพราะพวกเขาถูกคุกคาม ไม่ว่าเจียนอี้หลิงจะทำอะไร เธอก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลพวกเขา เจียนอี้เหิงเชื่อว่า การลงโทษเจียนอี้หลิงนั้นยอมรับได้ แต่ทว่าเขาต่อต้านการขับไล่เธอออกจากตระกูล ในสายตาของเขา เธอยังคงเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 502 ในตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า สาวสวยที่เซ็กซี่คนนั้นก็คือเจียนอี้เหิง ซึ่งแท้จริงแล้วเธอนั้นเป็นผู้ชาย แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 503 เจียนอี้เหิงสร้างปัญหา 1. แต่ว่าในท้ายที่สุดคำพูดของเจียนอี้เหิงก็ไม่มีผลอะไร เจียนอี้หลิงยังคงถูกขับไล่ออกจากตระกูลเจียน อย่างไรก็ตาม เจียนอี้หลิงได้รับรู้ถึงสิ่งที่เจียนอี้เหิงโต้เถียงเพื่อเธอ ดังนั้น เมื่อเจียนอี้เหิงมาเยี่ยมในวันนี้ เจียนอี้หลิงจึงได้เปิดประตูให้เขา หลังจากที่รู้ว่าอีกคนคือเจียนอี้เหิง สีหน้าของจ่ายหวินเชิงก็ผ่อนคลายลง อย่างไรก็ตาม เขายังคงมีสายตาแปลกๆขณะที่มองดูชายที่อยู่ตรงหน้า เมื่อจ่ายหวินเชิงและเจียนอี้เหิงมองหน้ากัน พวกเขามองเห็นความเป็นปฏิปักษ์ในสายตาของอีกฝ่าย จากนั้นเจียนอี้เหิงก็ยิ้มอย่างสดใส เขาจงใจพูดกับเจียนอี้หลิงว่า อี้หลิง ฉันกระหายน้ำนิดหน่อย เธอช่วยทำน้ำผลไม้คั้นสดให้ฉันสักถ้วยได้ไหม ฉันไม่ชอบดื่มน้ำ ฉันชอบดื่มน้ำผลไม้นมสด เมื่อได้ยินดังนั้น เจียนอี้หลิงก็พยักหน้า จากนั้นเธอก็หันหลังกลับและมุ่งหน้าไปที่ห้องครัว หลังจากที่เจียนอี้หลิงออกไปแล้ว เจียนอี้เหิงก็เดินไปยังฝั่งของจ่ายหวินเชิง รองเท้าส้นสูงของเขากระแทกพื้นขณะที่เขาเดินผ่านไป เมื่อจ่ายหวินเชิงได้รู้เกี่ยวกับตัวตนของเจียนอี้เหิง เขาก็ไม่ได้ต่อต้านเหมือนก่อนหน้านี้ เมื่อเจียนอี้เหิงเข้าใกล้จ่ายหวินเชิงมากพอแล้ว เขาก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า อย่าคิดจะใช้วิธีการไร้ยางอายใดๆในการลักพาตัวอี้หลิง ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ นายเก็บความคิดนั้นกลับไปในท้องของนายได้เลย จ่ายหวินเชิงหันไปมองเจียนอี้เหิง เขามองไปที่ใบหน้าที่ยิ้มแย้มคล้ายหญิงคล้ายชายของเจียนอี้เหิง แม้ว่าเจียนอี้เหิงจะมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ จิ้งจอกยิ้ม นั่นเป็นชื่อที่เหมาะสมกับเขาจริงๆ นายลองดูได้ จายหวินเชิงตอบ แรงกดดันของจายหวินเชิงไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าเจียนอี้เหิง ความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างคนทั้งสองนั้นชัดเจนเหลือเกิน ในยามนี้ เจียนอี้หลิงก็ออกจากครัว เธอกลับมาพร้อมกับน้ำส้มสองแก้วในมือ หนึ่งสำหรับเจียนอี้เหิง และหนึ่งสำหรับจายหวินเชิง แม้ว่าเจียนอี้เหิงจะเป็นคนที่ขอน้ำผลไม้คั้นสด แต่เธอก็นำมาหนึ่งแก้วสำหรับจายหวินเชิงด้วยเช่นกัน ดังนั้น นั่นก็ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นตำแหน่งที่จายหวินเชิงมีอยู่ในใจของเจียนอี้หลิง จายหวินเชิงหยิบน้ำส้มหนึ่งแก้วขึ้นมาและยกชูขึ้น ราวกับจงใจยั่วยุเจียนอี้เหิง อย่างไรก็ตาม รอยยิ้มบนใบหน้าของเจียนอี้เหิงก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลง แต่ทว่าเขาค่อยๆดื่มน้ำผลไม้ การเคลื่อนไหวของเขานั้นดูสง่างามและเป็นผู้หญิง แม้ว่าชายสองคนเผินๆแล้วจะดูเยือกเย็น แต่พวกเขากำลังต่อสู้กันอยู่ในใจ แต่ทว่าเจียนอี้หลิงไม่สามารถเข้าใจการเคลื่อนไหวและท่าทางเล็กๆน้อยๆของพวกเขาได้ หลังจากดื่มน้ำผลไม้แล้ว เจียนอี้เหิงก็พูดกับเจียนอี้หลิงว่า อี้หลิง ฉันขออยู่กับเธอทานอาหารเย็นได้ไหม นานมากแล้วที่เราไม่ได้พบกัน โอเค เจียนอี้หลิงตอบ เธอไม่อยากปฏิเสธเขา แม้ว่าเธอจะไม่รู้จักเจียนอี้เหิงดีนัก แต่ความฝันและความทรงจำของเธอบอกว่า เขาไม่ใช่คนเลว อย่างน้อยสำหรับเจียนอี้หลิงแล้ว เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ จากนั้นเจียนอี้เหิงก็หันหน้าเล็กน้อยและเหลือบมองจายหวินเชิง ดวงตาของเขาดูพึงพอใจเหลือเกิน จายหวินเชิงเค้นเสียงออกมาเบาๆ เมื่อเห็นสิ่งนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจการกระทำของเจียนอี้เหิงแม้แต่น้อย จากนั้นเจียนอี้เหิงก็เสนอเรื่องใหม่ให้กับเจียนอี้หลิง เฮ้ ทำไมเธอไม่ไปอยู่กับฉันแทนล่ะ ฉันอาศัยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเป่ยจิงมากเลยนะ เจียนอี้หลิงสั่นศีรษะเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ฉันต้องดูแลเขา เดิมทีเจียนอี้หลิงก็อาศัยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเป่ยจิงเช่นเดียวกัน แต่ทว่าในเมื่อเธอลงนามในข้อตกลงกับท่านผู้เฒ่าจ่ายและจ่ายหวินเชิง เธอก็จบลงด้วยการอาศัยอยู่ที่นี่แทน เธอจำเป็นต้องดูแลสุขภาพของจ่ายหวินเชิง เจียนอี้เหิงรู้เรื่องของเจียนอี้หลิงเป็นแพทย์ดูแลหลักสำหรับจ่ายหวินเชิง นั่นคือวิธีการที่ไร้ยางอาย ที่เขากำลังพูดถึงการที่จ่ายหวินเชิงได้ลักพาตัวเจียนอี้หลิงด้วยกลวิธีที่น่ารังเกียจเหล่านี้ เมื่อข้อเสนอแนะแรกของเขาล้มเหลว เจียนอี้เหิงก็เสนออย่างอื่นต่อทันที แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ ฉันจะย้ายมาอยู่กับเธอด้วย ด้วยวิธีนี้ ฉันสามารถดูแลเธอได้ เราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ ในเมื่อตอนนี้เราทั้งคู่อยู่ที่เป่ยจิง เราก็ควรจะใช้เวลาร่วมกันให้มากกว่านี้ ถ้าเราแต่งงานในอนาคต เราก็คงจะมีเวลาได้ใช้เวลาร่วมกันน้อยลง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 503 ในตอนนี้เจียนอี้เหิงก็พยายามที่จะดึงเจียนอี้หลิงกลับเข้าไปในตระกูลนะครับ เพื่อไม่ให้หมาป่าอย่างจ่ายหวินเชิงขโมยกระต่ายตัวน้อยอย่างเจียนอี้หลิงไปได้ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 504 เจียนอี้เหิงสร้างปัญหา 2. ความเห็นของเจียนอี้เหิงฟังดูชอบธรรม ไม่ จายฟินเชิงตอบ ทำไมไม่ล่ะ เพราะที่นี่คือบ้านของฉัน แน่นอน ฉันสามารถปฏิเสธข้อเสนอของนายได้ หือ ถ้าอี้หลิงต้องการให้ฉันอยู่ หรือว่านายจะต้องไม่พิจารณาว่า เธอต้องการอะไรบ้างเหรอ เจียนอี้เหิงถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม อย่างไรก็ตาม ดวงตาของเขาดูชั่วร้าย ถ้าจายหวินเชิงพูดว่า เขาไม่สนใจในความปรารถนาของเจียนอี้หลิง เจียนอี้เหิงจะมีโอกาสกล่าวหาเขาว่า ไม่สนใจว่าเจียนอี้หลิงคิดอะไร และถ้าจายหวินเชิงบอกว่า เขาใส่ใจความปรารถนาของเจียนอี้หลิง เขาก็จำเป็นต้องมอบการตัดสินใจให้กับเจียนอี้หลิง แน่นอนเจียนอี้หลิงต้องชอบเจียนอี้เหิงมากกว่าที่จายหวินเชิงทำมาก เธอไม่ได้เกลียดเขา ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่เธอจะเห็นด้วยกับคำแนะนำของเขา จายหวินเชิงขมวดคิ้วเมื่อได้ยินแบบนี้ กลับกัน รอยยิ้มบนใบหน้าของเจียนอี้เหิงก็เบ่งบาน ถ้าคนนี้ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องของเจียนอี้หลิง จายหวินเชิงคงไล่เขาออกจากอพาร์ตเมนต์ไปนานแล้ว เขาคงไม่ปล่อยให้ทำตัวงี่เง่าพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้า แต่ทว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจียนอี้หลิง ด้วยเหตุนี้ จายหวินเชิงจึงไม่สามารถไร้เหตุผลได้ เนื่องจากจายหวินเชิงไม่ได้ตอบเขาไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง เจียนอี้เหิงจึงหันไปมองเจียนอี้หลิง จากนั้นเขาก็ถามว่า ดูสิ อี้หลิง นายท่านเชิงดูเหมือนจะไม่มีความเห็นใดๆให้ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ได้ไหม เสียงของเจียนอี้เหิงฟังดูน่าฟังและน่าดึงดูด ราวกับว่าเขากำลังเกลี้ยกล่อมเจียนอี้หลิงให้ยอมรับคำขอร้องของเขา เจียนอี้หลิงไม่รู้จะตอบลูกพี่ลูกน้องของเธอยังไง เธอมองไปที่เจียนอี้เหิงสักครู่ ก่อนจะมองไปที่จ่ายหวินเชิง เธอไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร ดังนั้นจ่ายหวินเชิงก็กล่าวว่า นั่นก็ไม่สะดวกที่จะมีคนจำนวนมากมาอาศัยอยู่ด้วยกัน ข้อตกลงของเราระบุว่า เธอเป็นแพทย์ดูแลส่วนตัวของฉัน แพทย์จำเป็นต้องพาสมาชิกมาดูแลผู้ป่วยด้วยหรือเปล่า จายหวินเชิงตัดสินใจที่จะจัดการกับสถานการณ์จากมุมมองอื่น เขาไม่ได้ตอบคำถามของเจียนอี้เหิง แต่เขาพูดถึงข้อตกลงและหน้าที่ และภาระผูกพันของแพทย์ส่วนตัว เมื่อได้ยินเช่นนั้น เจียนอี้หลิงก็พยักหน้า เธอพูดกับเจียนอี้เหิงว่า นี่เป็นงาน มันไม่สะดวก เห็นได้ชัดว่า ดูเหมือนว่านายท่านเชิงจะเข้าใจเจียนอี้หลิง ไม่เป็นไร เจียนอี้เหิงตอบ รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่ได้หายไป เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้ว่าแผนการที่จะอยู่กับพวกเขาจะไม่สำเร็จ แต่เจียนอี้เหิงก็ยังไปทานอาหารเย็นร่วมกับเจียนอี้หลิงและจายหวินเชิง ขณะที่เจียนอี้หลิงเตรียมอาหารเย็น เจียนอี้เหิงก็ช่วยเธอในครัว เขาปฏิเสธที่จะให้จ่ายหวินเชิงเข้าไปในครัว ขณะที่เจียนอี้หลิงและเจียนอี้เหิงเตรียมอาหารเย็น จ่ายหวินเชิงก็นั่งครุ่นคิดอยู่บนโซฟา เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อจ่ายหวินเชิงและเจียนอี้หลิงออกจากอพาร์ตเมนต์ พวกเขาก็เห็นเจียนอี้เหิงอีกครั้ง คราวนี้เจียนอี้เหิงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าผู้หญิง แต่เขาสวมชุดลำลองและรูปร่างหน้าตาของเขาค่อนข้างสะอาดสะอ้าน เมื่อปราศจากการแต่งหน้าจัดดังเช่นเมื่อวาน เจียนอี้เหิงก็ดูค่อนข้างดูดี อันที่จริง เขาดูไม่เหมือนเป็นผู้หญิงขนาดนั้นด้วยซ้ำไป เจียนอี้เหิงมีรูปร่างเล็กที่สุดในบรรดาพี่น้องในตระกูลเจียน เขาสูง 176 เซนติเมตร เตี้ยกว่าผู้ชายคนอื่นในตระกูลเจียนอยู่พอสมควร ส่วนสูงของเขาถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ย เมื่อเทียบกับประชาชนทั่วไป อย่างไรก็ตาม เขาชอบใส่เสื้อผ้าผู้หญิง เมื่อเขาเห็นเจียนอี้หลิงและจ่ายหวินเชิง เจียนอี้เหิงก็โบกมือให้ทั้งสองคน อรุณสวัสดิ์ ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ห้องตรงข้ามกับเธอ ในแต่ละชั้นของอาคารพักอาศัยระดับ high-end นี้แบ่งออกเป็น2ห้อง จ่ายหวินเชิงอยู่ในอพาร์ตเมนต์เลขที่ 2201 ในทางกลับกัน อพาร์ตเมนต์ใหม่ของเจียนอี้เหิงคือ 2202 ก่อนหน้านี้ 2202 ว่างเปล่าเสมอมา อย่างไรก็ตาม มันถูกซื้อเมื่อไม่กี่วันก่อน จากเหตุการณ์นั้น กลายเป็นว่าผู้ที่ซื้ออพาร์ตเมนต์ก็คือเจียนอี้เหิง ดูเหมือนว่าการมาเยือนของเจียนอี้เหิง ไม่ใช่สิ่งที่เขาตัดสินใจอย่างกระทันหัน ตรงกันข้าม ดูเหมือนว่าเขาได้วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว เจียนอี้เหิงเดินไปที่เจียนอี้หลิงและพูดว่า จากนี้ไป ฉันจะพาเธอไปมหาวิทยาลัยทุกเช้า ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 504 ในตอนนี้เจียนอี้เหิงก็ทำทุกวิถีทางเลยนะครับ เพื่อที่จะกันเจียนอี้หลิงจากจ่ายหวินเชิง แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 505 เจียนอี้เหิงสร้างปัญหา 3 จากนั้นเขาก็พูดกับจ่ายหวินเชิงว่า นายท่านเชิง ขอโทษที่รบกวนนายก่อนหน้านี้ โดยทั่วไปแล้ว แพทย์ส่วนตัวมีหน้าที่รับผิดชอบด้านสุขภาพของนายจ้างเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ นายไม่จำเป็นต้องขับรถให้กับพนักงานของนายไปทั่ว นายสามารถให้ผมไปรับส่งน้องสาวเองได้ เจียนอี้เหิงขมวดคิ้วขณะที่พูด แม้ว่าเขาจะดูสุภาพและเกรงใจมากเหลือเกินในระดับผิวเผิน แต่ในท้องของเขากลับเต็มไปด้วยกลอุบายที่ชั่วร้าย ถ้าจ่ายหวินเชิงสามารถพูดถึงหน้าที่และภาระผูกพันของแพทย์ดูแลส่วนตัวได้ เขาก็สามารถพูดถึงเรื่องพวกนั้นได้เช่นเดียวกัน จากนั้นทั้งสามก็เข้าไปในลิฟต์ ไม่นานลิฟต์ก็มาถึงที่จอดรถใต้ดิน เจียนอี้เหิงนำเจียนอี้หลิงเข้าไปในรถของเขา เจียนอี้หลิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเข้าไป จากนั้นเจียนอี้เหิงก็สตาร์ทรถและขับออกไป เมื่อเขาผ่านจ่ายหวินเชิง เขาก็ลดกระจกลงและแสยะยิ้มอย่างพึงพอใจ เมื่อรถออกจากที่จอดรถใต้ดิน เจียนอี้เหิงก็หันไปมองเจียนอี้หลิง เจียนอี้หลิงนั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารด้านหน้า ใบหน้าของเธอดูเหมือนเยือกเย็นและไม่แยแส ขณะที่เขาเหลือบมองเธอ รอยยิ้มในดวงตาของเจียนอี้เหิงก็หายไป ราวกับว่าดวงตาของเขากำลังครุ่นคิดอยู่ลึกๆ ภาพของหลุมฝังศพปรากฏขึ้นในใจของเขา มีรูปถ่ายขาวดำอยู่บนป้ายหลุมศพนั้น ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ เจียนอี้เหิงก็ไปถึงมหาวิทยาลัยเป่ยจิง และยามที่เจียนอี้หลิงลงจากรถไปเรียน เขาก็นั่งอยู่ที่นั่นและมองเธอเดินจากไป มีอยู่ขณะหนึ่งที่เขาต้องการถามเจียนอี้หลิงว่า เธอพอจะเรียกเขาว่า พี่สาวอีกครั้งได้ไหม เขาอยากจะถามเธอว่า เธอพอจะยิ้มอย่างสบายใจเหมือนเมื่อก่อนได้ไหม สุดท้าย เขาก็อยากจะถามว่า ตระกูลของพวกเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกได้ไหม ฉินหงจื้อเข้าไปหาหลี่จัวเจียอีกครั้ง ครั้งก่อน ฉินหงจื้อได้ส่งลูกน้องไปเชิญหลี่จัวเจีย แต่ทว่า ลูกน้องของเขาล้มเหลวในการทำเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้ ฉินหงจื้อจึงตัดสินใจที่จะไปด้วยตัวเองในครั้งนี้ ทั้งสองคนมองหน้ากันเงียบๆ ด้านหนึ่งเป็นประธานของฉินกุ๊ก เขาเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งและมีกลิ่นอายที่น่าเกรงขาม ในอีกด้านหนึ่ง เป็นชายวัยกลางคนธรรมดาคนหนึ่งที่ดูไม่สง่างามเลย ดูจากรูปร่างหน้าตาของพวกเขา ดูไม่เหมือนว่าทั้งสองคนจะนั่งลงพูดคุยกันอย่างเท่าเทียม คราวนี้ หลี่จั่วเจี๋ยไม่ได้ปฏิเสธการเชื้อเชิญ เขาตกลงที่จะสนทนากับฉินหงจื้อ ดังนั้นทั้งสองคนจึงหาจุดที่เหมาะสมที่จะนั่งลงพูดคุยกัน หลี่จั่วเจี๋ยและฉินหงจื้อนั่งอยู่ในลานตึกของตระกูลฉิน การออกแบบของลานตึกนี้ค่อนข้างคลาสสิก โต๊ะและเก้าอี้ในลานบ้านมีร่องรอยของกาลเวลา เมื่อทั้งสองนั่งลงแล้ว ฉินหงจื้อก็ตรงไปยังประเด็น มิสเตอร์หลี่ ผมได้ยินมาว่า คุณยอมรับเคสของฉินหงลุ่ยแล้วอย่างนั้นเหรอ หลี่จัวเจี๋ยตอบด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างเยือกเย็น เขาไม่ได้อ้างถึงสิ่งสำคัญใดในคำพูดของเขา มิสเตอร์ฉิน ผมไม่คิดว่าคุณจะเพิ่งเคยได้ยินเรื่องนี้ หากคุณสนใจเรื่องนี้ คุณสามารถพูดคุยกับลูกพี่ลูกน้องของคุณในเรื่องนี้ได้ เขาสามารถบอกคุณได้ถึงสิ่งที่คุณต้องการจะรู้ ฉินหงจื้อไล่บี้หลี่จัวเจี๋ยต่อไปด้วยการพูดว่า มิสเตอร์หลี่ ผมดีใจมากนะที่คุณยอมรับเคสของลูกพี่ลูกน้องของผม ว่าแต่ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่ว่า คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดถึงความสุขของคุณ ใช่ ฉินหงจื้อตอบ เขาตัดสินใจที่จะไม่ชักแม่น้ำทั้งห้าอีกต่อไป ผมต้องการขอให้คุณทำข้อตกลงกับผมแทน ถ้าลูกพี่ลูกน้องของผมให้หุ้นที่เขาถือไว้เป็นค่าตอบแทนแก่โรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ผมพอจะจ่ายราคาที่สูงขึ้น เพื่อซื้อหุ้นเหล่านั้นจากคุณได้ไหม มิสเตอร์ฉิน ท่านนี้เป็นธุรกิจที่คุณกำลังพูดถึง สิ่งที่คุณต้องการนั้นยังไม่อยู่ในมือของเรา ด้วยเหตุนี้ เราจึงไม่สามารถให้คำตอบที่แน่นอนแก่คุณได้กับสิ่งที่เราไม่มีอยู่จริง ผมเข้าใจ อย่างไรก็ตาม มิสเตอร์หลี่ ผมรับรองกับคุณได้ว่า โรงพยาบาลลั่วไห่เซินจะไม่ประสบความสูญเสียจากข้อตกลงนี้อย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 505 ในตอนนี้เจียนอี้เหิงก็ได้แยกเจียนอี้หลิงจากจ่ายหวินเชิงได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 300 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 30 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ